เที่ยวกับกัลภัทรสวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาที่คุ้งบางกะเจ้า ที่สมุทรปราการ เนื้อที่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าไร่ แต่ที่นี่เราจะมาปั่นที่ศรีนครเขื่อนขันธ์ก่อน เนื้อที่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไร่ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า แต่ละจุดเราจะพาไปที่ไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวไปให้อาหารปลาก่อน อืด ไม่ไหว มีศาลาให้อาหารปลาอยู่สองจุดนะ ตรงนู้น อืม ไป โอ้โหปลาสวายขึ้นมาแล้วน่ะ สวายต้องกินขนมปัง ไป ไปกันต่อ ปิดหกโมงนะครับ ขับได้ยาวๆเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปหอดูนก นี่เรามาก็ประมาณเที่ยงแล้ว อุณหภูมิก็ประมาณสามสอง ก็ไม่ร้อนมาก อยู่ข้างใน ก็ค่อนเย็นเลยล่ะ ไม่อบอ้าว ปั่นจักรยานสบายๆ ผ่อนคลายไปเรื่อย ปั่นจักรยานเนี่ยรีแลกซ์ดี ได้ผ่อนคลายได้ ปลดปล่อย เรื่องเครียดๆต่างๆนึกถึงสมัยวัยเด็ก ก็ดีไปอีกแบบครับ มาดูนกกันเถอะ ไปทางไหนซ้ายขวาดูนก อ่าตรง ตรงไปสิ จอดทำไมล่ะสี่แยก ตรงไป นี่เราจะมาดูนกกันนะครับ ก็มีนกกระจิบธรรมดานกกวักนกกระปูดใหญ่ นกแซงแซวสีเทา ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหม อันนี้เป็นหอดูนกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดู โอเคขึ้นมาแล้ว นี่ นกแซงนก ตีทอง เห็นกันไหมครับนก ใครเห็นก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ ยังไม่ได้มาดูหรอก มาพักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง <laughs> นานปั่นจักรยานที
เหนื่อยนะ
เออ โอเคนะครับ ผมมาวันจันทร์ ก็เป็นส่วนตัวมาก คนไม่เยอะเลย ส่วนมากจะชาวต่างชาติเยอะ โอ้ ข้างบนลมเย็นเลย โอ้ ได้ยินเสียงนกไหมครับ ได้ยินเสียงนกไหม อยู่ตรงไหนไม่รู้ อ้อ
โห มีไปทำรังตรงข้างบนนั้นด้วย
ถ้ามีกล้องส่อง นกอะไรเนี่ย น่าจะได้เห็นอยู่นะครับ อ่า จอดจักรยานนะครับ แล้วก็ลงมา ตรงนี้น่าจะเป็น ที่อะไรนะ ป่า ป่าดงดิบ <laughs> นี่ระบบนิเวศดงจาก อ๋อ มันเป็นที่ดงจาก เดี๋ยวเข้าไปดูมีอะไรบ้าง ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งนะ ไม่มีแดด จากนะ ต้นจากไม้สารพัดประโยชน์
ค่ะที่มาทำขนมอ่ะ
อืม โอ้ มีแค่นี้เอง จบ จบแต่เพียงเท่านี้
อืมมาทำขนม
เที่ยวกับกัลภัทรติดตามเราไว้ เราจะพาคุณไปเที่ยวด้วยกัน